ครับผม ก็ สายรายงานครับผมนะครับ มาช่างนะครับคนทำหนับไม้ยิงปลาครับผม เพิ่นมาเห็นครับ ก็เลยให้นำมาครับผมมาครับพานเอกครับพานเอกอยู่ข้างหลังครับ หนองยางครับผม เลาะบ้านครับ โอเคครับเดี๋ยวไปรอรับชมครับผมว่าจะเป็นจังไหน ครับผมสวัสดียามเช้าครับผมอยู่กับผมครับพานมอสริมมูลแล้วก็น้าช่างครับปืนยิงปลาครับผม โอ้โห แม่โทรไปบอกสูงๆเลยครับว่ะ ปราบเซียนจริงๆ ไอ้ถ้าอยู่ติดคอผมจะไม่ว่าอะไรเลยครับ สูงแล้วยังออกไกลอีก ไม่รู้ว่าจะเอาได้ไหมครับ หนองยางครับ นู่นปลายพวงนู่นครับ โอ้โหต้นตรงดิกเลย ผักอยู่ครับสูงอยู่ ไม่ใช่สูงธรรมดาครับสูงสูง ไม้กิ่งมันโหดแท้พี่ อย่างสูงกิ่งยักเท่าแขนเหรอ รีบขึ้นซะถ้าจะขึ้นเอา จริงๆ เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าอีกจักหน่อยลมมันจะแรงครับ จะเอายากกว่านี้ ได้
ปีนขึ้นต้นนั่นแล้วก็ไปตอกไฟข้างบนเลยหรือตอกพื้นเลย
ได้ครับ เราดูสถานการณ์ก่อน พานไทยเห็นพานไทยก็ลองกันนะครับตอนนี้ <laughs> ลอยใครเดินกันอ้อมต้น เฮ้ยพี่
แล้วเกี่ยวขึ้นมาทำอะไร
ลอยเดินกันอ้อมต้นด้วยทางจะรีบเลยเหรอ
เขาต้องเขามาทำอะไรแหละ ทางผ่านเขาเบาขึ้นมาสวนนี่
โอ้โห ขึ้นต้นนี้ก่อนไปตีตรงนี้ไปทีเดียว
ขึ้นนี่นี่แล้วก็ขึ้นไป
แค่สามทอยเนาะ
ตีไปกับพื้น
ไปลำ เอาได้ไม่ได้อีกทีนึงเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน
โอ้ตีขึ้นเหลี่ยมนี่เลยไหมนี่
ครับ แบบนี้แล้วมันต่างเนาะ เย็นไปหน่อยเนาะ
ตีประมาณไหนประมาณไม่ซอยนี่30
ถึงนู่น20แบบ
ถึงงามอ่ะ
ถึงงามแหลก20แบบ
<laughs>
อย่างนี้เลยนี่เลยเด้อ
เดี๋ยวจะพี่เลยพี่
โอ้ มันผมกับบ้านตาย ยาก็ไม่เห็น
โอ้ บอกเลยถ้าเป็นพันธุ์ไทยนี่ลองฮาก <laughs> แหมอยู่กันสุดยอด
ไม่งั้นมันไม่รอดได้ถึงขนาดนี้ครับ
เนาะ สูงนะครับนี่
ถ้าไม่ใช่มืออาชีพจริง
ร้อยคนเดินดูกันใต้ต้น
วันนั้นที่รังตะเมียนบอกที่ว่าเขาให้ทานอะไรพันมึกนี่
อ๋อมาเอาต้น
มาเอาในบ้านเรื่องไม่ได้น้ำหวาน เมียนบอกรังใหญ่
ให้พี่มึกมาเอา
เมียนบอกพี่บอกรีบไปหาคนเมา ของบ้านแล้วใส่
ไปหาของทำครบแล้วก็ลุยครับ ครับผม ก็สูงๆอยู่ครับ แต่ว่าเอายากครับมันล้มนะครับ ต้องแป๊บนึงครับรอล้มนิ่งๆค่อยออกไปครับ โอ้โห หลังนี้ไม่รู้จะถ่ายหรือไม่ถ่ายดี ขอไม่ถ่ายแล้วกันครับ เสียวครับโอเค ครับผม โอ้หลังนั้นก็เขาไม่เอาอะไรเลยครับผมนะครับก็ น่าช่างปืนยิงปลาครับผมนะครับช่างทำ งานใหม่ยิงปลาครับผม เคยอยู่ในสมาคมด้วยกันนะครับพอดีครับมาขับรถในป่าอีกมาเจออีกรังหนึ่งครับ สูงๆครับ กิ่งออกยากด้วยดูครับ รังใหญ่เลยครับพี่น้อง นู่นกับพึ่ง เดี๋ยวหา ซูมครับ สูงๆเลยครับ เรากิ่งออกไม่ได้หรอกครับ กลางคืนไปถ้าโยงแล้วถ้ายังออกไม่ได้ ก็จะเลื่อยเอาครับผม ไปรอลุ้นกันครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ ต้องไปดูข้างบนครับดูหน้างานครับ โอเคครับ ไปครับ โอ้โห กิ่งก็โหดๆเลยครับ รังใหญ่ครับ กิ่งน้อยกว่าแขนครับเท่าแขน อยู่ไปปลายนะครับ <coughs> พันเอกเตรียมตัวมาแล้วครับ <coughs> ให้พันเอกขึ้นไปก่อนครับ โอเคผมไปเตรียมชุดครับ ไปพี่น้อง ลุยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอ่อนจะแก่หรือว่ายังไงไปดูบนต้นกันอย่างเดียวครับหาวิธีเอาจนได้ครับผมตอนนี้อดอยากปากแห้งแล้ว <laughs> โอเคครับผม ครับพี่น้องพานเอกตีถอยให้ลงมาแล้ว ไม่ต้องห่วงครับลงมารับผมตั้งแต่ผมยังไม่ขึ้นไปครับ ตอดแล้ว
ไหนของ
โจ๊กอ่ะ ดำๆตอดครับนะครับบ่เหลือครับหลังนี่ บ่ผ่านแล้วตอดแล้วไปลุยขึ้นข้างบนครับพี่น้อง เอาตอดเอา ไป ครับผม นู่นครับรังผึ้ง ขอดูเลยครับ เต็มกล่องเลย เต็มมือเลยครับ โอ้ มีรังใหญ่ๆครับ โอ้โห ไปครับ รอพันนี้ครับ เพราะว่าต้องโยงกิ่งครับ โอ้โห เยอะเลยครับ ครับผม รังนี้ถ่ายไม่ได้เลยครับผมทั้งตอดแล้วก็ยิงเสียวครับ เพิ่งเปิดนาได้ครับ ยังเบาครับแต่ก็ตามมาครับผึ้ง บินตามมาอยู่ หมอตายเลยพี่น้อง ถ่ายก็ถ่ายไม่ได้ โอเคครับเดี๋ยวเรียงของครับ หอบเลย ครับผม รังที่แล้วก็ตอดครับ รังนี้ก็ไม่น่ารอดตอดครับ ต้นงิ้วครับ น้ำไม่เห็นปูงเลยพี่ นู่น รังใหญ่ครับแต่สูง สูงจริงๆ ตีทอยอีกแล้ว ขึ้นเครือก็ขึ้นได้ครับแต่ว่า โห กว่าจะไปถึง ขอทอยดีกว่า เครือก็ขึ้นได้ แต่ว่าก็เหนื่อยขั้นเด้อขึ้นเครือ โอ้ยไปถึงต้น โอ้โห อย่างสูง
ตีถ้อยครับตีถ้อย
ตีถ้อยดีกว่าครับ <laughs> เลือกที่จะตีถ้อยดีกว่าครับ ไป ไม่รู้คือกันครับว่าไม้เก่า ไปรุ่นด้านบนครับรังที่แล้วตอดชิบหายวายความเลย <laughs> ยอมครับผึ้งมันนี่ โอเคครับไป ทำครบเดี๋ยวก็ลุยครับ ครับผม กล่องก็อาจจะมัวๆหน่อย อากาศก็ไม่เป็นใจเท่าไรครับ รังที่เรียกว่าทายไม่ได้เลยครับผมกิ่งโหดครับ โหดจริงๆครับแล้วผึ้งกระดุด้วย ต้นนี้พอจะถ่ายได้แค่ประมาณนี้แหละนะครับต้องขออภัยในการ ถ่ายครับผมพี่น้องที่รับชมครับ ผมก็อยากถ่ายให้เห็นเลยครับ แต่ว่าอันไหนอันตรายผมก็ไม่ถ่ายครับ เลือกที่จะไม่ถ่ายนะครับ เพื่อความปลอดภัยของพรานด้วยนะครับจะได้ไม่ ห่วงหน้าพะวงหลังครับ ขึ้นไปแล้วจะได้ไม่ห่วง ว่าของอันนู้นจะตกไหมอันนี้จะตกไหม นะครับ นี่ให้พรานเนกตีถอยขึ้นไปครับ แล้วก็เราไปลุ้นกันด้านบนครับ ผึ้งก็รังใหญ่ๆอยู่ แต่ไม่รู้จะมีอะไรไหมครับ พื้นที่นี้ครับ พื้นที่ที่แล้ว ก็พอคือ น้ำได้นิดเดียว ช่วงนี้ก็หารังขายครับ แงนไหมพี่ ทางแงนบิดมานี่ โอเคครับ ครับผม ตอดกันจนได้ครับ ยังไม่ถึงรังเลย นี่ครับ ตอดเต็มกล้องเลย ไปดูกันครับผม ว่าเป็นไง นี่ครับ หัวน้ำก้อนใหญ่ๆเลยครับ พื้นที่นี่ ล้างใส่หน่อยเดียวครับ เดี๋ยวหามุมตั้งกล้องครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวมุมไหนเนาะ โอเคครับผม ไป ครับผมได้ประมาณนี้เลยครับผม น้ำใหญ่ๆเลยครับ คุ้มค่าตอดอยู่ครับลังนี่ ควรหน่อย โอ้น้ำเน้นๆ เก็บร้อนกันครับ โอ้ มีสอนหลวงไปชิ้นนึง ดอกพับพลาครับผมรู้ก็รู้ ผมแป๊ดเลย รังอ่อนๆครับไป ออมดครับ หัวหน้ามใหญ่ครับ หัวใหญ่เลยพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวลงต้นกันครับผม ไปครับผมลงต้นครับ ครับผม มาเจออีกรังครับ อยู่ในป่าครับ โอ้โหดำมืดเลย รังยังใหญ่ครับพี่น้อง รังใหญ่มาก วะ รังนี่พันเนกขออีกแล้วครับผม <laughs> คอยไปลุ้นกันครับยามได้ไหม วันไหนขาดอะไรยังไงดูดีๆนะ เดี๋ยวเราพี่ขาดตกแน่นอนมายามผมขึ้นไป โอเค ไปรอลุ้นครับ โอเคครับผมพานของเราก็กระดืบกระแดกกระดอกกระแดกขึ้นไปเลยครับ จุดขบสา พึ่งอยู่ใต้นั่นพอดีครับ โอ้พานของเรา มีสำรองไหมครับ ฮะ โอ้จกไฟแฉกจนไฟแฉกตก <laughs> ข้างล่างเป็นเตาถ่านเลยเด้อครับ ปึ๊บ กบส่งเขาประกวด ลงด้านนี้ รอติดตามชมครับผม ครับผม โดนจนได้ครับตอนนี้แหละ เต็มตัวเลย กำลังหาบอลหมุนครับโอเคครับ โอ้โห โห นัวเต็มโทรศัพท์เลยครับ เอาโอ้โอ้ จอดจนมันไม่เห็นโทรศัพท์ผม ผลงานครับ เอาลงต้นมาแล้ว หัวหนามสวยๆครับ ยังไม่ละตอดเลยครับ หัวหนามหวานสวยๆครับ พันนี้กำลังลงมาครับ เหนื่อยอีกแล้วครับพี่น้องตอดดู ไปครับผม โอเคครับ ไป เดี๋ยวเก็บของเรียงของออกจากป่าครับ ครับผม ออกกำลังเคลียร์น้ำกันครับผมเบสเซ็ตเท่าไหร่นะพี่เนก14 โลครับผมแบ่งคนละ7โลครับ แบ่งเรียบร้อยแล้วครับ ส่วน รัง นี่ครับ เดี๋ยวให้พรานเนกเอาไปส่งครับ
จ้าพี่จ้าก่อนจ้า
เดี๋ยวให้พรานเนกไปส่งครับรัง โอเคครับ เดี๋ยวใส่ถุงครับ โอเคครับผม ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เป็นกำลังใจให้พรานครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันครับ
ตัวอย่างบางส่วน
โอ้ย โอ้ย ตอดอย่างคัก ดูครับ ผึ้งนานี่ เดี๋ยวให้พรานเนกไปส่งครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม นะครับ คลิปก็สั้นๆเพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ